สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ วันนี้ฟุกก็มีของเล่นใหม่มาลองนะคะ นั่นก็คือสเปรย์ฉีดใบเงานะ ฟุกก็ไปลองหาซื้อมานะคะ ก็มีสองยี่ห้อนี้นะ ที่ฟุกเลือกซื้อมาลองใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นการลองใช้ครั้งแรกของฟุกนะคะ เดี๋ยวมาลองฉีดกันนะคะว่าผลลัพธ์ของการฉีดเนี่ยของ ตัวไหนเนี่ยให้ลักษณะใบเป็นแบบไหนกันนะ ค่ะ มาดูลักษณะก่อนฉีดกันนะคะ คือ ก็จะเห็นว่ามีคราบ คราบขาวๆแบบนี้นะคะ ที่ใบ นะคะ จากการที่ฟุกทั้งฉีดปุ๋ยหรือว่าฉีดไตรโคเดอร์มานะคะ ก็จะเห็นว่าใบเขาก็จะแบบ มีฝุ่นเกาะ นะคะ แบบนี้นะ ก็อยากให้ ใบของน้องกวักมรกตเนี่ย เงางามสวยแบบพี่ๆในกลุ่ม บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองนะคะว่า เมื่อใช้สเปรย์ฉีดใบเงาแล้วนะคะ จะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงค่ะ ต้นนี้นะคะ ฟุกจะฉีด ของเชอร์บานะคะ เป็นเชอร์บาแพนแว็กนะ มาลองดูกันนะคะ ขอซูมหน่อย เดี๋ยว อ่า ฟุกก็จะฉีดห่างๆนะคะ แบบนี้นะ แวบแวบ อันนี้คือฉีดไป สามฟืดนะคะ แล้วก็ ข้างหลัง อ่า ไหนมาลองซูมดูกันนะคะ อืม อันนี้ก็คือ ไม่ได้เช็ดฝุ่น ออกจาก ใบนะคะ ไม่ได้เช็ดฝุ่นออกจากใบใดๆเลยนะคะ ก็ฉีดลงไปเลย ก็ จะได้ความ ความชัดขึ้นมา หมายถึงว่ายังไงดีเหรอ โอเค คราบฝุ่นเขาก็มีความหายไปนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวต้นนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ มาที่น้องต้นนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะใบ ก่อนที่จะฉีด เราจะฉีดเป็น Perfect Plant ฉีดเลย ฉีดห่างประมาณ สิบห้า เซน อันนี้มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นแบบ กลิ่นสเปรย์ อันนี้ดูเหมือนจะเห็นความเงาขึ้นที่ใบชัดกว่า อีกตัวหนึ่งนะคะ อาจจะด้วยที่เราไม่ได้เช็ดใบนะคะ ก่อนที่จะฉีดนะ ก็ยังมีคราบอยู่นะคะ ผลลัพธ์นะคะ อันนี้ที่ฉีดเชอร์บาเข้าไปนะคะ ก็จะ เห็นว่าที่เราไม่ได้เช็ดคราบฝุ่นนะคะ พอแห้งก็ยังมีคราบ อย่างนี้อยู่นะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราฉีด Perfect ลงไปนะคะ คราวนี้ฟุกก็เลยนะคะ ไปเอา Perfect นะคะ มาฉีดทับกิ่งนี้ลงไปเลยนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบซ้ายสุดนะคะ ก่อนฉีดตรงกลางเป็นฉีดเชอร์บาร์ แล้วก็ขวาเนี่ยฉีด Perfect นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะของความเงานะคะ ส่วนฟุกเองนะ ถ้าจุดประสงค์ของฟุกอยากให้เขาเงา ให้เขามัน ให้เขาเหมือนไม้ประดิษฐ์นะนะ ตัว Perfect ก็จะตอบโจทย์นะคะ ที่ต้องการ แต่ตัวเชอร์บาร์เนี่ยเขาก็จะเหมือนจะทำให้ดูเงาเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่กระตกกระตาก ก็ต้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบให้เป็นลักษณะไหนนะคะ แล้วก็เห็นมีอีกหลายวิธีเลยนะคะ เช่นเอานมเช็ด เอา baby oil เช็ดนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองไปหาทำดูก่อนนะคะ แล้วจะเอามาแชร์พี่ๆคะ หรือพี่ๆมีวิธีไหนนะคะ ที่ทำให้ไม้ใบเงาสวยงามก็แชร์กับฟุกไว้ได้เลยนะคะ ฟุกจะได้ไปลองทำค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ กด follow นะคะ Channel ฟุกไว้นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย